อ้าว จะมีสมาธินะนักเรียนครับ เราไม่ได้นั่งเรียนเฉยๆนะ เรามีเป้าหมายนะ คนอื่นที่มานั่งฟังครูเนี่ย นะครับต้องพยายามเอาความรู้กลับไปด้วยนะกุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง พยายามหาข้อที่มันทำได้บ้าง เนี่ยมะนาวเนี่ย
พอขาตอนหอกำลังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนึกบอกกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งก็ดิ่งควาย แล้วดิ่ง
เราไปเรื่อย บางคนยังมีอิทัศตอบข้อนี้ตอบข้อไหน อิทัศตอบข้อไหน
แล้วตอนข้อสี่ข้อสี่ผิดแล้วเนาะ
เนื้อตอบข้อสี่นะครับข้อง่ายๆพวกนี้อย่าลืมอย่าให้พลาด สมันเสียดาย เขาพูดถึงแกนสมมาตรคือแกนอะไรครับ แกนพับนั่นเอง
แกสมบัติ
แกนพับแกนสมมาตรไม่ใช่แกนส่วนมาตร สมนะ
มาแก
เราจะพับให้เราจะพับตรงไหนมันทับกันสนิท
เน่
เนี่ยพับหนึ่ง จำนวนแกนสมมาตรคือหนึ่งแกนนะ
อย่างนี้ด้วย
มีทางไหนอีก
อย่างนี้ด้วย
เนี่ยทางเนี้ย
เสียง
เนี่ยสองแกนคือพับเส้นนี้ปุ๊บมันก็ทับสนิทพับเส้นนี้ก็ทับนี่สองแกน สองแกนอันนี้นะ
สองลง สอง
พับพับแล้วให้ ซีกนั้นน่ะสองฝั่งมันเหมือนกันเลยอะนะครับมุมเนี้ยมันน่าชนกันไหมนี่ชนกันนี่ชนกันมันมีหาสองอ่ะ นะครับเนี่ยจุดเนี่ยสองนะครับเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ยมันทับกันจุดเนี้ยทับกันเนี่ยจุดนี้ทับกันจุดนี้ทับกัน นะครับ นี่ก็สองแกน นี่หนึ่งแกนแล้วแกนไหนอีก
บนครับ
บนไหนอ่ะ
ลง
ก็แกนตั้งเนี่ยนะสองแกน อันเนี้ย
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งชัดๆเลยเนี่ยฟึบ บางคนบอกนี่ข้างนี่บ้านเธอนี่มันมีแหลมมันจะมีแหลมได้ไงมันพับมาปุ๊บมันก็จะมีแหลมโผล่ตรงนี้นะครับ หนึ่งแกนเท่านั้น อันเนี้ย
โอ้หนึ่ง
มันก็แค่หนึ่งแค่ตรงนี้นี่ซ้ายขวาแล้วฝั่งนี้ไม่มีนะ ยกเว้นฝั่งนี้มีแบบนี้ นี่ถ้ายกเว้นแบบนี้มี นี่ค่อยพับได้สอง นะเรื่องง่ายสุดแล้วเรื่องนี้ครับครูว่า
มันง่าย
ง่ายสุดแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ฟึบหนึ่งแกน ก็ไปดูสติดีๆไปดูข้อไหน นะครับ ต้นและตุ้มมีแกนสมมีจำนวนแกนสมมาตรเท่ากัน ต้นกับตุ้มมีสองกับสองก็เท่ากันนะครับก็ตอบข้อนี้ชัดเจน
เป็นไง
ไม่มีอะไรเลย
เขาบอกแล้วข้อสี่ผิด
นะครับ
เป็นไงล่ะ
ไม่มีอะไรเลยนะ ง่ายที่สุด